เสียรู้หรือกลโกง เจอป้ายหน้าร้านทุเรียน 80 บาท แต่เข้าไปซื้อจริง ดันบอกว่าแค่โลโก้ร้าน เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผลไม้ข้างทาง ติดป้ายแสดงราคาไม่ชัดเจน ซึ่งถือเป็นการเอาเปรียบลูกค้า เช่นเดียวกับกรณีล่าสุดที่โลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก หลังจากที่สาวรายหนึ่ง ขับรถผ่านบริเวณเส้นทางบายพาส โคราชขอนแก่น พบร้านทุเรียนขายเรียงรายตามข้างทาง ติดป้ายราคาถูก จึงจอดรถแล้วเข้าสอบถาม แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด โดยหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์บน Facebook มีใครแวะซื้อทุเรียนเส้นบายพาสบ้างคะ ถาม ลูกไหนโลละ 80 โลละ100บ้างคะ แม่ค้าไม่มีหรอกค่ะ มีแต่โลละ 150 160 180 ถาม แล้วที่ป้ายบอกคือ แม่ค้า อ๋อ มันเป็นโลโก้ร้านนะคะ จากนั้นชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายๆ คนก็วิจารณ์ถึงการเขียนป้ายในลักษณะนี้ว่าเป็นการฉ้อโกงและหลอกลวง